อ่ะมา case study เลย
ครับ
เตี่ยของลูกตอนที่มีชีวิตอยู่ เป็นคนทำบาปไปมาก ขึ้น title นี่โหดจังเลย
อ๋อ
จำได้ว่าเตี่ยเนี่ยดื่มเหล้า บางทีหมากัดไก่
อ๋อ
เออใช่นะ เตี่ยจับหมามัด
อ๋อ
และก็ตีจนตาย
โอ้
บางครั้งก็แมวด้วย
โอ้
ตอนตรุษจีนก็ฆ่าไก่ไหว้เจ้า
โอ้โห
ทำทุกทุกปีปีละหกเจ็ดตัว
โอ้
ตอนหลังอาย เลยเลิกหมดทุกอย่าง ไปอยู่วัดชอบคุยกับพระ
อ๋อ
เตี่ยไปวัดอยู่นานจนมาอยู่วัดโพทองกับหลวงพ่อองค์หนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นเป็นสำนักสงฆ์ มีอาคารหลังคาแฝดอยู่หลังเดียวและห้องน้ำ กลับมาบ้าน เตี่ยสร้างพระประธานองค์ใหญ่
โอ้
มีบริวารซ้ายขวาไว้ที่วัดโพทอง
ครับ
เตี่ยไปมาบ้านกับวัดจนเดี๋ยวนี้เป็นวัดที่ใหญ่เจริญรุ่งเรือง ก่อนเตี่ยตายเตี่ยก็เริ่มคิดสร้างเมรุเผาศพเอาไว้เผาท่านเป็นศพแรก
อ๋อ
ตอนเตี่ยตายเมื่อวันที่เจ็ดมกราคม คิดการไกลดี สองห้าสามหกเมรุยังไม่เสร็จ และเก็บศพไว้หนึ่งร้อยวันตั้งรอเมรุ พวกเราลูกๆของเตี่ย ได้จัด ผ้าป่าสร้างเมรุจนเสร็จ แล้วก็ได้เผาเตี่ยเป็นศพแรกสมความตั้งใจของท่านจริงๆเออ เป็นลูกที่น่ารักมากเลย ลูกมีพี่ชายคนหนึ่ง ได้เสียชีวิตไปแล้ว ก่อนเสียชีวิตก็เป็นแบบชาวโลกทั้งหลายคือ ยิงนกตกปลาโตขึ้นก็กินเหล้า มันมีครอบครัวก็มีเพื่อนมากเที่ยวกินเหล้าตามร้านอาหารเที่ยวผู้หญิงผิดศีลข้อสามบ้างสี่บ้าง เป็นประจำทุกข้อไปเลย บุญก็ทำบ้างในเวลาเทศกาลหรือผ้าป่า ลูกบอกบุญสร้างพระธรรมกายให้แม่ พี่ชายก็ทำมาร้อยบาท ชีวิตของพี่ชายเริ่มแย่ลงร้านก็ขาดทุนรถก็ถูกยึด ลูกก็เอาเงินไปช่วยถ่ายคืนมาตอนหลังก็ป่วยเป็นโรค ภาษาอังกฤษ เอส พอลูกทราบพี่ชายป่วยก็คิดหาวิธีทำอย่างไรจะให้เขาหาย ตอนนั้นลูกเพิ่งเข้าวัดใหม่ๆ เห็นผู้นำบุญพูดถึงอานุภาพกันมากก็บอกว่าให้สวดมนต์นั่งสมาธิสิตรงนี้จะช่วยได้มีคนหายกันเยอะแล้ว ลูกก็ได้สร้างพระให้พี่ชายหนึ่งองค์เพราะถูกรางวัลที่สี่
ว้าว
ตอนสร้างพระลูกถามหลวงพี่ว่าไม่รู้องค์ไหนนะ พี่ชายป่วยลูกจะเอาบุญตรงนี้ช่วยเขาเขาจะหายไหม หลวงพี่ก็ตอบว่าให้ไปบอกเขารักษาศีลห้า และเขาอนุโมทนาบุญที่ลูกสร้างพระให้เขา แล้วก็เอาพระสิริมหาราชธาตุให้เขาติดตัวเอาไว้เอารูปพระธรรมกายมีชื่อเขาติดที่ฐานองค์พระให้เขาดู ให้เขากล่าวอนุโมทนาบุญ ก่อนตายเขาได้เห็นคนสี่คนมารับเขา และเขาก็ขอผลัดไปอีกสองวัน
อ๋อ
เช้าวันต่อมาเขาก็ขอธูปเทียนดอกไม้เงินใส่ถาด ดอกไม้และเงินใส่ถาด ลูกถามว่าเอาไปให้ใครเขาบอกว่าให้หลวงพ่อน่ะสิ ลูกก็ถามไปว่าไหนไม่เห็นมีเลย เขาก็หันมาว่านั่นไง องค์เริ่มเลยทองคำทั้งองค์ไม่เห็นหรือไง
อ๋อ
แปลกมาก เขาไม่เคยมาวัดพระธรรมกาย ไม่เคยไปกราบหลวงพ่อวัดปากน้ำทองคำเลย แต่เขาเห็นหลวงพ่อวัดปากน้ำได้อย่างไร
อ๋อ
วันต่อมาตอนตีสามตื่นขึ้นมาออกไปนอกบ้านนั่งพระเพียรพนมมือแต้เป็นนาน
อ๋อ
ก็เข้าไปถามว่าทำอะไร เขาก็บอกว่าสาวกของหลวงพ่อธรรมชโยมาสี่รูป
อ๋อ
เขาเลยยืนอยู่หน้าบ้านแต่ตีสามถึงเจ็ดโมงเช้า
โอ้
แล้วก็คลานเข้าไปนอนบอกว่าพระไปแล้วสองวันต่อมาเขาก็สิ้นใจตอนบ่ายสามโมง
อ๋อ
วันที่ห้ากุมภาพันธ์สองห้าสี่สาม เอใช่สาวก หรือเปล่านะเนี่ย เมื่อปีสี่หนึ่งกฐินคุณยาย ลูกเข้าวัดเป็นครั้งแรกแล้วก็ทำบุญทุกบุญ
อ๋อ
ไม่เคยขาด ขึ้นปฏิบัติธรรมะ มั่นคงแม้จะมีข่าวไม่ดีก็ตามก็ทำบุญเรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้ ลูกก็มีคำถามว่าตอนนี้เตี่ยตายแล้วไปไหนเป็นอะไร ทุกบุญตั้งแต่ปีสี่หนึ่งถึงสี่หกเตี่ยได้รับหรือเปล่า ถ้าเตี่ยกำลังลำบากลูกจะทำอย่างไรดีคะ พี่ชายลูกตอนนี้ตายแล้วอยู่ที่ไหน ทำไมก่อนตายเขาเห็นแบบที่เล่ามาทั้งๆที่ไม่เคยมาเห็นอะไรที่วัดพระธรรมกายเลย และเขารู้จักชื่อหลวงพ่อธรรมชโยได้อย่างไรด้วยคะ เขาจะต้องโดนตัดสินที่ยมโลกไหมเขามีราชรถมารับหรือเปล่าโอ้ เมื่อตอนที่ลูกไปปฏิบัติธรรมที่หมู่บ้านปฏิบัติธรรมลูกฝันว่ามีคนนุ่งผ้าแดงคล้ำๆจูงกระเบนเสื้อไม่ใส่ตัวใหญ่ ได้มาอยู่ใกล้ลูกชี้มือมาแล้วก็บอกว่าให้ไปบอกพี่ชายว่าให้รักษาศีลปฏิบัติธรรม เลิกกินเลิกเที่ยวได้แล้วความตายมาถึงตัวแล้ว อย่ามัวหลงระเริงกันนัก เมื่อลูกกลับไปบ้านพอดีพี่ชายทั้งสามคนก็มาโดยไม่ได้นัดหมาย ก็เลยเล่าความฝันให้ฟัง ตอนนั้นพี่ชายคนนี้ยังไม่ตายก็เตือนเขา แต่ไม่มีใครเชื่อเลย ต่อมาพี่ชายคนนี้ก็ตาย ลูกไม่รู้จะทำอะไรดีกับพี่ชายอีกสองคนนะเจ้าค่ะ อ่ะมาเลย อันนี้ฝันในฝันนะ
ครับ
ฝันในฝันรายการฝันในฝัน
ครับ
เล่าฝันในฝันก่อนนั่งธรรมะ คุณเตี่ย ตาย ก่อนตายเนี่ยท่านเห็นภาพพระประธานแวบเข้ามา
โอ้
แต่ว่า ท่านน่ะ มีอัธยาศัยเป็นคนใจร้อนโทสะจริตสักหน่อย
โอ้
เลยไปเกิดเป็นยักษ์
โอ้
หน้าดุ แต่ว่ามีผิวสีทองคำ
โอ้
แตกต่างจากยักษ์ตนอื่น
โอ
เพ้ราะบุญที่ได้สร้างพระประธานเอาไว้
โอ้
มีวิมานเป็นทอง ใหญ่ปานกลาง อยู่ชั้นจาตุมหาราชิกา
โอ้สาธุ
ส่วนพี่ชายที่ตายด้วยโรคเอดส์ ตอนตายใหม่ๆ เจ้าหน้าที่ก็พาไปยมโลก มีทั้งบุญทั้งบาป ได้นึกถึงบุญที่ทำเพียงเล็กน้อย กับบุญที่เคยบวชพระ และบุญที่ทำก่อนตายที่น้องสาวแนะนำกับกรรมที่ทำเป็นอาจินกรรมคือยิงนกตกปลากินเหล้าเที่ยวผู้หญิงที่เป็นโรคเอดส์
ครับ
พญายมราชจึงพิพากษาให้ไปเกิดเป็นกุมภัณฑ์
โอ้
ให้มาเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลก ตามปกติ บนสวรรค์ชั้นจตุที่เป็นกุมภัณฑ์
ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ย บางท่านจะมาทำงานในยมโลก หนึ่งปีกับสามเดือนบ้าง
ครับ
หกเดือนบ้าง แต่พี่ชายมีวิบากกรรมมาก ต้องมารับเวรเป็นเจ้าหน้าที่เก้าเดือนพักสามเดือน
อ๋อ โอ้โห
คือมากกว่าคนอื่นเขา
ครับ
ดีไปทำทั้งปีเนี่ย
ครับโอ้โห
ก่อนตายได้เห็นภาพอะไรต่างๆที่เห็นเป็นหลวงปู่มั่งเห็น เป็นสาวก อะไรมั่ง <laughs> เป็นเพราะบุญบันดาลให้เห็น
อ๋อ
จากการทำบุญช่วงสุดท้าย
ครับ
ซึ่งจริงแล้วพี่ชายเคยเห็นภาพหลวงปู่ทองคำมาก่อนโดยน้องไม่รู้
อ๋อ
คือมันมีภาพของหลวงปู่อยู่ไง
อ๋อครับครับ
แต่น้องสาวนั้นไม่รู้
ครับ
และบุญก็เลยบันดาล ส่วนอีกวันหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ตีสามถึงเจ็ดโมงเช้าจะเห็นสาวกนั่น
ครับ
เพราะเพ้อเพ้อเพราะพิษไข้
อ๋อ
แต่ก็ดีก็เป็นฝ่ายกุศลกรรมจึงชะลอไม่ให้ไปมหานรก
โอ
ให้มาเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลกก่อน
้ ครับ
ส่วนที่ตัวเองฝันเห็น นุ่งโจงกระเบนอะไรต่างๆมานั่นน่ะ เกิดจากความคิดที่สั่งสมมาเพราะไม่ชอบหน้าพี่ชายที่ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน
โอ้
กับกรรมนิมิตของพี่ชายเอง
โอ้
พอดีมาพ้องกันเข้ากับชีวิตจริงก็เลยฝันไปอย่างนั้น
โอ้
บุญที่ทำให้ก็ส่งไปให้เตียเตียก็ได้รับบุญทุกบุญ เตียตอนนี้ภูมิใจในบุญตัวเอง
ครับ
ที่สร้างพระประธาน และมักจะดูยกแขนมาดู ผิวสีทองคำซึ่งแตกต่างจากยักษ์ทั่วไปจะผิวดำครับ
ว้าว ครับ
แต่นี่ผิวสีทองคำ
โอ้
เตียจึงภูมิใจมาก
โอ
เป็นยักษ์ที่มีความภาคภูมิใจ
้ ครับ
อืม พราวในตัวเองเหลือเกิน
โอ้
เดินไปที่ไหนก็ ยกแขนดูไปเรื่อยๆสีทองคำ
ครับ
และก็ขอบใจลูกที่ส่งบุญไปให้ได้รับหมดทุกบุญแหละ
ครับ
พี่ชายก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ดีใจถ้าส่งไปให้อีก
ครับ
จะได้พ้นกรรมเร็วๆเข้า
ครับ
นี่ก็เป็นเคสสตั๊ดดี้สั้นๆ